สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงกันนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และมันใช่พลังงานของคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ The Fool ราชินีถือเหรียญ The Tower พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณเพิ่งจบความสัมพันธ์จากความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง เหตุการณ์บางเหตุการณ์หรือความสัมพันธ์กับใครบางคนมา มันเป็นการจบกันแบบกระทันหัน ซึ่งการจบกันแบบกระทันหันนี้มันเป็นการตัดสินใจที่มาจากฝั่งของตัวคุณเอง คุณเลือกที่จะจบมันแล้วปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากปัญหานั้น หรือจากบุคคลคนนั้น เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมา พี่หมอมองว่าคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณอาจจะอยู่ในวังวนของปัญหานั้น หรือคนที่สร้างความทุกข์ใจให้กับคุณ มาเป็นระยะเวลานานพอสมควร จนในวันที่คุณนิ่ง คุณหาทางออกให้ตัวเองได้ และคุณกลับมารักตัวเองได้แบบไม่มีเงื่อนไข คุณเลยเลือกที่จะจบ จบแบบที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ทันตั้งตัว เพราะเขาไม่คาดคิดว่าคุณจะกล้าตัดเขา เขาไม่คาดคิดว่าคุณจะกล้าเดินออกจากความสัมพันธ์นั้น และในวันนี้คุณเป็นอิสระและมีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือก คุณก็ยังมีความคิดถึงนึกถึงคนที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจ ยังนึกถึงเหตุการณ์ที่จบไปพังไป แต่คุณก็มีความสุขมากกว่าที่คุณจะอยู่ตรงนั้นในขณะที่มีความทุกข์ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานทางฝั่งของเขาคนนั้นกันนะคะว่าพลังงานของคนที่คุณกำลังคิดถึงในตอนนี้ พลังงานของเขาเป็นแบบไหน ขอพลังงานของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาในตอนนี้ด้วยนะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นแบบไหน เด็กถือเหรียญ The World The Chariot พลังงานของเขาในตอนนี้พี่หมอมองเห็น การอยากเดินทาง การอยากติดต่อสื่อสาร เพื่อมามอบความมั่นคง ทางด้านร่างกายและจิตใจให้กับใครบางคนที่เป็นคนทางไกล แล้วในวันนี้เรามาถามระหว่างเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นพี่หมอมองว่าพลังงานของเขาคือการอยากติดต่ออยากเดินทางมาหาคนที่อยู่ห่างไกลนั่นก็คือคุณ คุณกับเขาจะต้องเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือต่างจังหวัดต่างอำเภอ และเขาคนนั้นเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณค่อนข้างมาก พลังงานของเขาในตอนนี้มันค่อนข้างรุนแรงมากนะคะ กับการที่อยากกลับมาหยิบยื่นความชัดเจน หยิบยื่นสถานะ หยิบยื่นความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณอีกครั้ง เพราะ Chariot นี่หมายถึงการเดินทาง การเดินทางในตอนนี้เขากำลัง จัดการวางแผน บางคนอาจจะติดต่อมาด้วยข้อความโทรศัพท์ ผ่านทางสื่อต่างๆที่คุณกับเขาเคยใช้ในการพูดคุยติดต่อสื่อสารกัน หรือบางคนที่เขาสามารถทำได้ด้วยการเดินทางมาหาคุณ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ นี่คือพลังงานทางฝั่งของเขาในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ว่าในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นด้วยนะคะ ไนท์ถือเหรียญ ถึงแม้ว่าพลังงานก่อนหน้านี้พลังงานของเขาจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ตามนะคะ แต่ในตอนนี้เขาเป็นราชาถือเหรียญแล้ว เขาเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงและชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร เขารู้แล้วว่าเขารักใครและเขาอยากทำอะไรเพื่อคนที่เขารัก เพราะฉะนั้นจากพลังงานก่อนหน้านี้เขาอยากเดินทางกลับมามอบความชัดเจนกลับมามอบความมั่นใจและมั่นคงในความสัมพันธ์ให้กับคุณ ในการกลับมาครั้งนี้ของเขามันไม่ได้มาด้วยอารมณ์นะคะ มันมาจากการกลั่นกรองความคิดความรู้สึกที่แน่ใจแล้ว บางคนเขาอาจจะนิ่งเงียบและหายจากคุณไปนาน แต่นั่นมันเป็นเพราะเขายังไม่รู้ใจตัวเอง แต่ในตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้ว รู้ว่าเขาต้องการอะไร รู้ว่าเขาต้องทำอะไรเพื่อให้ได้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ เขาชัดเจนและไม่มีการหวั่นไหวอีกแล้ว เพราะเขาเป็นราชาแล้ว ราชาผู้ที่นิ่งและมั่นคงจะไม่งนเงนหรือหวั่นไหวไปกับสิ่งเร้าต่างๆที่เข้ามาอีกต่อไปนะคะ ไพ่สามไม้เท้า มันเป็นการยืนยันชัดเจนกับพลังงานของเขานะคะว่าเขาเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ และเป็นคนที่ใช้การติดต่อสื่อสารผ่านทางสื่อออนไลน์เป็นหลัก คุณกับเขาบางคู่อาจจะยังไม่เคยเจอกัน และในตอนนี้ถ้าหากมีการปิดกั้น การปิดกั้น การติดต่อสื่อสาร ปิดกั้นใจ ปิดกั้นความรู้สึกกัน ในตอนนี้เขาคนนั้นกำลังพยายามหาช่องทางในการติดต่อคุณ หาช่องทางที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขากำลังหาดูว่าเขาจะติดต่อคุณได้ในช่องทางไหน ถ้าหากคุณยังมีช่องทางติดต่อกันอยู่ ยังไม่ได้บล็อกไม่ได้ปิดกั้น เขาก็แค่รอจังหวะเวลาว่าจะทักคุณมาในช่วงเวลาใด หรือจะต้องใช้คำพูดแบบไหนในการทักคุณมา หรือใช้เรื่องราวเรื่องใดในการเปิดประเด็นในการพูดคุยกับคุณ เขากำลังรอจังหวะและเวลาที่จะติดต่อคุณมานะคะ แต่ถ้าคุณกับเขามีการบล็อกกัน ไม่มีการติดต่อสื่อสารกันมาเป็นระยะเวลานาน เขากำลังพยายามหาช่องทางที่ทำให้ได้ติดต่อคุณ พูดคุยกับคุณ และเขาคนนี้จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้สามารถติดต่อคุณได้หรือพูดคุยกับคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะในวันนั้นวันที่จบกันเขารู้สึกว่าคุณเดินหันหลังจากไปโดยที่ไม่บอกเหตุผลอะไรกับเขาเลย เขารู้สึกตั้งรับไม่ทัน ตั้งตัวไม่ทัน เพราะความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าวันที่คุณเดินออกมาจากชีวิตเขา วันที่คุณกับเขาเลิกกันตัดจบกัน มันเป็นประเด็นเพียงแค่เล็กน้อย แต่มันไม่มีการพูดคุยหรือไม่มีการเคลียร์ใจกันเหมือนในอดีต อาจจะเป็นเพราะคุณสะสมปัญหาสะสมความเจ็บช้ำน้ำใจมานาน จนในวันนั้นต่อให้มันเป็นเรื่องเล็กแค่ไหน มันก็ทำให้คุณถึงจุดเดือดจุดระเบิดได้ และมันเป็นจุดที่คุณทนไม่ไหวอีกต่อไป คุณเลยเดินออกมา ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหานิดเดียว แต่ทำไมคุณเลือกที่จะเดินไป ทำไมก่อนหน้านี้มีปัญหาเยอะกว่านี้คุณถึงไม่หนีหายไป แต่นั่นเป็นเพราะว่าคุณทนกับเขาจนมันถึงจุดที่ทนไม่ไหวอีกต่อไป คุณเลยเลือกที่จะเดินออกมา เขาต้องการมาเคลียร์ใจ ต้องการมาหาคำตอบ เพราะเขาไม่รู้จริงๆนะคะว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณต้องเสียใจเพราะเขาแค่ไหน ถึงแม้ว่าบางคนจะรู้ แต่เขาก็คิดว่าทุกครั้งเขาก็มีการขอโทษ กลับมาทำดีให้กับคุณ กลับมาทำเหมือนรักคุณ แล้วก็ไปทำผิดซ้ำๆ เขาไม่คิดว่าความรู้สึกเจ็บช้ำที่คุณได้รับมันสะสมมาเป็นระยะเวลานานมันเป็นยังไง เขาเข้าใจว่าในเมื่อเขาง้อคุณ คุณก็คงหายโกรธแล้ว ถ้าหากคุณไม่หายโกรธ คุณคงไม่ให้อภัยเขา เขาเลยไม่รู้ว่าจุดเดือดในวันนั้นมันมาจากการสะสมความเจ็บช้ำและความเสียใจของคุณ ในตอนนี้นะคะไพ่6ดาบเขาหวังว่าคุณจะหายโกรธหายเกลียดเขา และพร้อมที่จะพูดคุยกับเขา เขาไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าปัญหามันเกิดจากอะไรกันแน่ เพราะวันนั้นที่เขารู้สึกเหมือนที่พี่หมอบอก เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยประเด็นเล็กน้อยมาก แต่คุณดันเลือกจบ เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าในตอนนี้คุณน่าจะหายโกรธหายเกลียดเขาแล้ว เขาอยากกลับมาคุย อยากกลับมาเคลียร์ อยากกลับมาถามคุณว่าในวันนั้นคุณเป็นอะไร ทำไมคุณถึงเลิก ทำไมคุณหนีหายไปจากชีวิตของเขาและไม่ฟังคำอธิบายอะไรเลย เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณและเคลียร์ใจในเรื่องนี้นะคะ ไพ่สามถ้วย บางคนในตอนนี้เขาอาจจะไปปรึกษาเพื่อน ปรึกษาคนรู้จัก หรือขอความช่วยเหลือจากคนที่รู้จักคุณรู้จักเขา เพื่อให้เป็นตัวกลางในการทำให้คุณกับเขาได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ได้พูดคุยกัน ได้แก้ไขปัญหาร่วมกัน ถ้าหากคุณกับเขามีเพื่อนร่วมกัน เขาก็จะขอให้คนคนนั้นหรือคนเหล่านั้นช่วยเหลือเขา หรือถ้าเขาอาจจะไปขอคำปรึกษาจากคนที่เขาสนิทและไว้ใจว่าเขาจะต้องทำยังไงถึงจะได้หัวใจคุณกลับคืนมา เขาจะต้องใช้วิธีไหนในการง้อคุณหรือทำให้คุณกลับมายอมรับเขากลับไปในความสัมพันธ์อีกครั้ง ตอนนี้เขากำลังปรึกษาคนอื่นหรือขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่3อยู่นะคะ และเหตุผลที่เขากลับมา เพราะในตอนนี้พี่หมอบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเขาเป็นราชาถือเหรียญเป็นคนที่มั่นคงมั่นใจในความรู้สึกของตัวเองแล้ว และในตอนนี้เขารู้แน่ชัดแล้วว่าเขารักคุณ ความรักที่เขามีให้กับคุณ ยิ่งห่างไกลกันเท่าไหร่ ยิ่งไม่ได้พูดคุยกันนานแค่ไหน มันยิ่งชัดเจนมากขึ้นว่าเขารักและต้องการและโหยหาในตัวคุณมากเท่านั้น จนเขาไม่สามารถทนอยู่กับความรู้สึกรักที่ล้นใจในตอนนี้ได้ เขาต้องกลับมาเคลียร์ปัญหากับคุณและกลับมาบอกคุณว่าเขารักคุณและต้องการคุณ เพราะฉะนั้นตัดเรื่องผลประโยชน์ไปได้เลยนะคะ สาเหตุที่เขากลับมาเพราะเขารักคุณและต้องการเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าในอดีตนะคะ คุณเคยสงสัยเขาหรือการกระทำของเขามันชวนน่าสงสัยว่าเขามีใครคนอื่นด้วยหรือเปล่า มีคนอื่นนอกจากคุณไหม อาจจะด้วยการที่เขาไม่เคยให้สถานะกับคุณ อาจจะด้วยความที่คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ลืมแฟนเก่าคนรักเก่า หรือคุณคิดว่าเขามีคนอื่นในความสัมพันธ์ ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะมาเคลียร์ประเด็นตรงนี้ เขาจะมาเคลียร์ใจกับคุณเรื่องนี้ด้วย เขาจะมาทำให้คุณชัดเจนว่าเขาไม่มีใคร เขามีแค่คุณคนเดียวในความสัมพันธ์ และไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่ ไม่มีใครอยู่ในใจเขานอกจากคุณ เพราะว่าคุณคือหนึ่งถ้วยของเขา คุณคือความรักหนึ่งเดียวของเขาเท่านั้น และเขาอยากบอกคุณนะคะว่าการที่เขาจบกับคุณในวันนั้น มันเป็นการจบที่เขาไม่ได้ตั้งตัวตั้งสติรับกับมันเลย เขาค่อนข้างช็อกมากกับเหตุการณ์ในวันนั้น แต่ในช่วงแรกเขาไม่ได้รู้สึกหรอกนะคะว่ามันเสียใจ เขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไร คุณหายไป เขาก็มีคนอื่น เขาก็มีเพื่อน มีงานทำ คุณเขาก็สามารถใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่มีคุณ เขาก็เลยไม่ได้สนใจ ไม่ได้คิดจะตาม ไม่ได้คิดจะยื้อคุณ จนบางคนอาจจะห่างหายกันไปหลัก 5 เดือน 6 เดือน หรือบางคนอาจจะหลักปี แต่พอยิ่งระยะเวลานานเท่าไหร่ เขายิ่งกลับมาคิดทบทวนความรู้สึกของตัวเอง เขายิ่งรู้ใจตัวเองว่ามันไม่ได้มีความสุขเลยกับการที่เขาใช้ชีวิต กับเพื่อน กับคนใหม่ๆ หรือกับใครก็ตามที่ไม่มีคุณ การที่ไม่มีคุณในชีวิตมันทำให้เหมือนเขาหาจุดยึดเหนี่ยวไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันพัง ความรู้สึกของเขามันเริ่มแย่ ในขณะที่ความรู้สึกของคุณเริ่มดีเริ่มนิ่ง แต่ของเขายิ่งนานเขายิ่งแย่ยิ่งดิ่งยิ่งพัง พลังงานความรู้สึกของเขามันสวนทางกับคุณนะคะ ในช่วงแรกที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น คุณมีทั้งความเสียใจ เจ็บปวด บางคนดิ่ง บางคนพัง ไม่กินข้าว ไม่หลับไม่นอน แต่ในขณะที่เราเห็นเขาใช้ชีวิตมีความสุข เที่ยวเตะ อยู่กับเพื่อน แต่ในตอนนี้พอพลังงานของคุณเป็นคนที่นิ่งขึ้น มีความสุขกับสิ่งที่เป็น มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบัน กลับเป็นตัวเขาเองที่เครียดคิดถึงคุณจนชีวิตไม่เป็นอันทำงานหรือไม่ยอมพูดคุยกับใคร ไม่ยอมไปไหนกับเพื่อน เพราะเขาคิดถึงแต่ตัวคุณ 6 เหรียญเขาอยากจะกลับมาขอโอกาส เขาอยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะ โอกาสนี้โอกาสที่คุณเคยให้เขามาหลายครั้งแล้ว แต่ในครั้งนี้เขาอยากกลับมาขอมันอีกครั้ง มันเป็นการกลับมาขอเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเขามั่นใจแล้วว่าโอกาสครั้งนี้ที่คุณหยิบยื่นให้กับเขา เขาจะไม่ทำให้มันหลุดมือไปอีก เขาจะไม่ยอมเสียมันไป เขาจะทำทุกอย่าง ทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาโอกาสนี้เอาไว้ ขอเพียงแค่คุณยอมเปิดใจและให้โอกาสกับเขาอีกครั้ง ตอนนี้นะคะ ก้าวไม้เท้าเขากำลังหาจังหวะและเวลาหาโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณจริงๆ เขารอคอยที่จะติดต่อสื่อสารคุณ รอคอยที่จะได้เดินทางมาพบคุณ เพียงแค่รอให้มั่นใจว่าคุณไม่โกรธไม่เกลียดเขาแล้ว หรือบางคนอาจกำลังเช็คดูว่าคุณเปิดใจให้คนอื่นหรือยัง คุณมีคนรักใหม่หรือยัง เพราะถ้าคุณมีคนรักใหม่เขาก็ไม่อยากเข้ามาสร้างปัญหาให้กับคุณ เขาก็จะอยู่รอจนกว่าคุณโสดอีกครั้ง แล้วเขาจะกลับมาขอโทษและขอโอกาสจากคุณ มันอาจจะดูไม่น่าเชื่อนะคะ แต่คนคนนี้ในวันนี้เขาพร้อมที่จะรอคุณบ้างแล้ว พร้อมที่จะรอให้คุณโสด ถ้าคุณไม่มีใคร เขาก็จะหาจังหวะและโอกาสเข้ามาคุยกับคุณ แต่ถ้าคุณมีคนใหม่ไปแล้ว เขาก็จะรอจนกว่าคุณจะเป็นโสดอีกครั้ง ซึ่งไม่รู้หรอกนะคะว่ามันจะเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ หรือคุณอาจจะตกลงปรงใจกับคนนั้นไปแล้วก็ได้ แต่เหตุผลที่เขารอเพราะเขาไม่อยากเข้ามาทำให้ชีวิตรักของคุณมีปัญหา แต่เขาก็ยังไม่สามารถเปิดใจให้ใครคนใหม่ได้ เขาไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ เขาเลยเลือกที่จะขอรอคุณ เพื่อชดใช้ความผิดของตัวเองที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ ราชินีถือไม้เท้า แต่ในใจลึกๆนะคะ เขาคิดว่าคุณยังรอเขาอยู่ เขายังคิดว่าคุณยังไม่ได้ไปไหน เขาคาดหวังแบบนั้นนะคะ ซึ่งพี่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องจริง ในใจลึกๆของคุณถึงคุณจะเป็นคนเลือกจบความสัมพันธ์นั้น เพราะความเจ็บช้ำน้ำใจที่คุณได้รับ แต่ในตอนนี้คุณก็ยังรอคอยการติดต่อจากเขาอยู่ แต่มันต้องเป็นการติดต่อที่กลับมาด้วยความชัดเจนและมั่นคง ไม่ใช่แค่ทักทายมาว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม เรากลับมาคบกันไหม ถ้าแค่นี้คุณไม่ยอมกลับไปแน่นอน คุณรอคอยคำพูดประโยคที่มันชัดเจนว่าเขาขอโทษ เขารู้ตัวแล้ว เขาทำผิดและเขาอยากแก้ไข คุณต้องการได้ยินคำพูดเหล่านี้มากกว่า และการกระทำมันต้องชัดเจน สัมพันธ์กับคำพูดที่เขาพูดมา แค่คำพูดยังไม่พอ เขาต้องทำให้คุณเห็น พิสูจน์ให้คุณเห็น ว่าเขาทำได้แบบที่เขาพูด คุณถึงจะยอมกลับไปในความสัมพันธ์ The Devil พี่หมอบอกได้เลยนะคะว่าคุณกับเขายังไม่สามารถตัดขาดกันได้ มันยังมีบุญภาวาสนาส่ง ยังมีเวรกรรมต่อกัน ยังมีความสัมพันธ์ต่อกัน คุณกับเขายังต้องได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เพราะคุณกับเขามันยังมีห่วงผูกพันกันเอาไว้ ไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันก็ตาม เพราะฉะนั้นคุณเตรียมรับการติดต่อจากเขาคนนี้มาได้เลยนะคะ เตรียมรับมือกับเขาว่าถ้าเขาติดต่อมาคุณจะต้องทำยังไง คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะจบความสัมพันธ์นี้อยู่ที่ตัวคุณเลือกนะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% ค่ะ ชาวธาตุน้ำราศีมีน กรกฎ พิจิก ชาวราศีกันย์ ชาวธาตุน้ำราศีมีน กรกฎ พิจิก ชาวธาตุไฟราศีเมษ สิงห์ ธนู คนที่เกิดวันที่ 5 15 25 คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 คนที่เกิดวันที่ 10 20 30 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ พี่หมอรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ